ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้เอาแนวทางฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมเอามาฝากให้กับ FC เนาะครับผมหลังจากตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วเนาะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อที่ว่าเอาลงให้ช้าเนาะครับผมก็ ครับผมก็สิพามาเบิ่งครับผมว่ามีตัวใดเด็ดเด็ดหรือตัวใดดีเนาะครับผมสำหรับฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ช่วงนี้อาจจะหลุดแน่เขาแน่เด้อครับเด้อก็ขอโทษขออภัย FC ครับผม มีตัวใดก็รอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผม วิ่ง 8 กับ 9 เนาะครับผม 3 ตัวก็มี 8 9 6 1 7 4 3 2 5 ตัวเด่นเนาะครับ ตัวเด่นก็คือ 8 9 6 เนาะครับผม 2 ตัวก็มี 8 6 8 7 8 1 9 9 9 8 9 6 เนาะครับผม ตัวเด่น 2 ตัวก็มี 8 6 8 1 9 8 เนาะครับผม วันที่ 31 ตุลาคม 2564 นะ ให้กับ FC เนาะครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม ครับผมถ้า ชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านสำหรับฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตาม แนวทางฮานอยพ่อลึกลับมาฝากให้กับ FC นะครับผม ครับผมก็ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมอีกแนวทางหนึ่งมาฝากให้กับ FC นะครับผมหลังจาก ไอ้เลขของพ่อก็ เข้ามาตลอดนะครับผมก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็ขอโทษขออภัย FC นะครับผมบางมือก็หลุดบางมือก็เข้าเต็มที่นะครับผม มื้อนี้นะครับผมลองเบิ่งอีกมือหนึงครับผมอาจบ่นี่อาจจะแตก3ตัวนะครับผมอาจจะเป็นมือของเฮาจากมือหนึงนะครับผม ถ้า FC มักตัดเลน2ตัวก็ตัดเลนได้นะครับผม96 96ก็มีนะครับผม74นะครับผม74 25ก็ลองตัดเลนเบิ้งนะครับผมถ้า FC มักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ้งนะครับเด้อ เพราะว่าเลขพ่อก็อยู่ในนี่แหละครับผมบ่ คือว่าถ้าออกมาก็อยู่ในนี่ตลอดเนาะครับผมแต่จับคู่บ่ถืกเนาะครับผม เลขของคุณพ่อก็มาอยู่แต่จับคู่บ่ค่อยถืกเนาะครับผมค่ะ ว่าสิคัดแบบเด็ดๆ มาให้เอฟซี แบบว่าพอจะได้มีทุนมีหยัง เพื่อได้มีค่ากับข้าวไปมื้อๆ เนาะครับผม ก็ขอบคุณเนาะครับผม สำหรับเอฟซีที่ว่าเข้ามาติดตามหรือเข้ามาชมคลิปนะครับผม ก็ขอให้ได้ มื้อนี้ก็ขอให้ได้นะครับผม ขอให้ได้คือเก่า เพราะว่ามื้อนั้นก็เข้าฮอดเลขลาวเนาะครับผม ก็ดีใจกับเอฟซีอยู่ครับผม พอดีว่าก็เลขคุณพ่อลึกลับเข้าถึงเลขลาวเนาะครับผม เข้าฮอดเลขลาวครับผม มื้อนั้นก็ลองจับเบิ่งก็ได้นะครับผม ลองจับดูก็ได้นะครับผม ถ้าเอฟซีมักตัวใดก็ลองเอาไปจับเบิ่งก็ได้เนาะครับผม หาเทื่อเข้าเลขลาวสามตัว <laughs> ก็สิแตกตึมอีกนะครับเนาะ เพราะว่าเลขคุณพ่อก็มาครับผม มาทั้งหุ้นทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะครับผม ถ้ามามื้อนั้นก็คือว่ามาหมดมื้อครับผม ก็ลองจับเบิ่งเนาะครับผม ลองจับเบิ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม วันนี้เราจะรวยไปด้วยกันนะครับผม ขอให้รวยๆ เฮงๆ หมานๆ นะครับเด้อ มื้อนี้นะครับผม ครับผม โชคกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ